เชื่อว่าภาพนี้นะครับเราคงจะได้เห็นนะครับโจชัวเซิร์กซีนะครับในเสื้อของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแล้วน่าจะเป็นเสื้อหมายเลขเก้าด้วยนะครับมีโอกาสสูงมากครับจากรายงานข่าวณเวลานี้นะครับที่เราจะได้เห็นโจชัวเซิร์กซีครับใส่เสื้อของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็มีการรายงานตรงกันนะครับจากหลายๆสื่อนะครับบอกว่าตอนนี้ครับแมนยูกำลังจะใกล้ปิดดีลโจชัวเซิร์กซีได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ในเวลานี้นะครับขั้นตอนในการเจรจาสัญญาส่วนตัวกับทางโจชัวเซิร์กซีก็บรรลุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนเงินกินเปล่านะครับหรือว่าเงินค่าคอมมิชชั่นไปให้กับทางฝั่งของตัวแทนของโจชัวเซิร์กซีนะครับตรงนี้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก็บอกว่ายินดีที่จะจ่ายแล้วครับแต่อย่างไรก็ตามในรายงานข่าวก็ไม่ได้บอกนะครับว่าไอ้เงินก้อนนี้ครับจะจ่ายที่กี่บาทนะครับ โดยในเวลานี้นะครับขั้นตอนหลังจากนี้ครับก็เหลือเพียงแค่แมนยูจ่ายค่าฉีกสัญญาไปให้กับโบโลญญานะครับซึ่งทางโบโลญญานะครับเขาตั้งค่าตัวตั้งค่าฉีกสัญญาของโจชัวเซิร์กซีเอาไว้นะครับอยู่ที่สี่สิบล้านยูโรด้วยกันนะครับคิดเป็นเงินปอนด์นี่ก็ประมาณสามสิบสี่ล้านปอนด์นะครับซึ่งในเวลานี้นะครับก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าไอ้เงินจำนวนนี้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดบอกว่าพร้อมจ่ายแต่โบโลญญาบอกว่าผมต้องการเงินก้อนนี้เป็นเงินสดนะครับแต่แมนยูเองถ้าเกิดจ่ายเงินสดก็อาจจะส่งผลกระทบต่อเรื่องของกฎการเงินอะไรต่างๆนะครับนั่นเลยทำให้ไอ้ค่าตัวตรงนี้ครับอาจจะต้องมาเจรจากันอีกทีหนึ่งครับว่าจะจ่ายเป็นแบบไหนจะจ่ายเป็นเงินสดจะจ่ายเป็นแบบแบ่งจ่ายนะครับโครงสร้างก็ต้องมาปรับอีกทีเรื่องของค่าตัวของโจชัวเซิร์กซีเหลือเพียงแค่ขั้นตอนเดียวแล้วนะครับที่เหลือไม่มีปัญหานะครับสำหรับดีลนี้ครับ สำหรับโจชัวเซิร์กซีนะครับผลงานตอนนี้นะครับในการลงเล่นกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับในฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครับล่าสุดเพิ่งได้ลงเล่นด้วยนะครับในเกมรอบแปดทีมสุดท้ายในเกมที่เจอกับตุรกีนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในขุนพลที่มีโอกาสนะครับในการคว้าแชมป์ฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวก็จะมีโปรแกรมเจอกับอังกฤษด้วยนะครับในรอบสี่ทีมสุดท้ายก็มาดูกันนะครับว่าฟอร์มของเจ้าตัวจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับโจชัวเซิร์กซีนะครับผลงานเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาในการลงเล่นให้กับโบโลญญาในเกมเซเรียอิตาลีครับลงเล่นไปสามสิบสี่นัดนะครับซัดประตูไปทั้งหมดสิบเอ็ดประตูและก็ทำได้ห้าแอสซิสต์ด้วยกันนะครับตอนนี้เจ้าตัวอายุ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นนะครับก็ถือว่าอายุผลงานการเล่นน่าสนใจมากๆครับและก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับที่ช่วยโบโลญญานะครับฤดูกาลที่แล้วจบฤดูกาลด้วยการคว้าสิทธิ์ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรกของสโมสรนะครับก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆครับแล้วเข้าไปดูสไตล์การเล่นนะครับของโจชัวเซิร์กซีนะครับถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเซนติเมตรนะครับแต่เป็นนักเตะที่เลี้ยงบอลได้ดีครับบังบอลได้ดีนะครับจังหวะการพลิกตัวจังหวะการกระชากถือว่าทำได้ดีมากครับแล้วก็ไปกับบอลได้ดีด้วยนะครับเล่นลูกภาคพื้นดินได้ดีจังหวะการล็อกหลบนะครับแล้วที่สำคัญครับนักเตะคนนี้ ยิงประตูได้สองเท้านะครับคือในจังหวะการยิงจุดโทษจังหวะการยิงฟรีคิกเขาใช้เท้าขวานะครับแต่จังหวะในการเล่นลองเข้าไปดูได้เลยนะครับหลายๆจังหวะก็ยิงประตูด้วยเท้าซ้ายนะครับก็ถือว่าดูไม่ออกเลยนะครับว่าถนัดเท้าซ้ายมากกว่าหรือถนัดเท้าขวามากกว่าครับยิงได้ทั้งสองข้างก็นี่คืออาวุธสำคัญเลยครับของทางโจชัวเซิร์กซีซึ่ง ถ้าเปรียบเทียบกันนะผลงานของโจชัวเซิร์กซีเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับแล้วมาเปรียบเทียบกับลาสมุทฮอยลุนวิธีการเล่นนะครับผมก็รู้สึกว่าถ้าเปรียบเทียบกันปอนต่อปอนนะครับมีความรู้สึกว่าโจชัวเซิร์กซีเล่นได้มีประโยชน์มากกว่าทางลาสมุทฮอยลุนซะอีกครับเพราะว่าเจ้าตัวครับนอกจากยิงประตูได้แล้วนะครับยังสามารถแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ถอยลงมาต่ำได้ก็ถือว่าถ้าได้มาจริงๆครับผมก็เชื่อว่าน่าจะเติมความหลากหลายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เป็นอย่างดีเลยครับถามว่าตัวนี้น่าลงทุนไหมค่าตัวสามสิบสี่ล้านปอนด์นะครับค่าตัวประมาณนี้ผมว่าถูกมากนะกับนักเตะวัยยี่สิบสามปีนะครับแล้วก็มีดีกรีถึงตอนนี้ครับอย่างน้อยๆก็เข้าสู่รอบรองชนะเลิศฟุตบอลยูโรนะครับดีไม่ดีครับฮอลแลนด์ก็อาจจะประสบความสำเร็จก็ได้นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่อายุยี่สิบสามปีเล่นได้ขนาดนี้ถือว่าเงินจำนวนนี้นะครับถ้าเป็นผมผมก็กล้าเสี่ยงที่จะลงทุนนะอย่างน้อยๆก็ สามสิบสี่ล้านปอนด์นี้ไม่แพงเลยนะครับถ้าได้มาก็คงจะทำให้เกมรุกของแมนยูน่ากลัวแน่ๆครับสำหรับทางโจชัวเซิร์กซีเลยครับ และถ้าเกิดดูจากทิศทางกระแสข่าวณเวลานี้นะครับจากทุกๆสื่อที่มีการรายงานกันนะครับโรมาโนเดวิดออนสตีนนะครับและอีกหลายๆสื่อครับผมเชื่อว่าคงไม่น่าจะมีปัญหาแล้วนะครับสำหรับทางดีลนี้นะครับสัญญาส่วนตัวตกลงกันได้ค่าคอมมิชชั่นของเอเย่นก็ได้ก็เหลือแค่ขั้นตอนที่อย่างที่บอกไปแล้วครับ สองสโมสรตกลงในเรื่องของการจ่ายเงินนะครับว่าจะจ่ายกันในรูปแบบไหนแต่สุดท้ายผมเชื่อว่าดีลนี้จะจบลงแล้วแมนยูไนเต็ดจะเป็นผู้ชนะและก็จะคว้าตัวโจชัวเซิร์กซีมาร่วมทีมได้แล้วเราจะได้เห็นภาพภาพนี้ครับจะได้เห็นโจชัวเซิร์กซีใส่เสื้อหมายเลขเก้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันแล้วครับและเพื่อนๆล่ะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับนักเตะอย่างโจชัวเซิร์กซีคุณตื่นเต้นไหมที่จะได้นักเตะคนนี้มาร่วมทีมคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายก็ฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับแล้วก็อยากจะหารถยนต์ไว้ขับนะครับฝากนี่เลยครับ Suzuki Easy Drive นะครับนี่คือแคมเปญพิเศษนะครับของ Suzuki ในเวลานี้นะครับเป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki ได้ง่ายๆนะครับผ่อนสบายๆในสไตล์ของคุณครับเลือกรับแคมเปญสุดคุ้มค่านะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือขับฟรี เก้าสิบ วันหรือเลือกผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือนออปชั่นไหนคุ้มค่าทั้งหมดเลยครับหากใครสนใจนะครับกับโปรโมชั่นนี้นะครับไปได้เลยครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับหรือไปได้เลยนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ครับ ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ